จ๊ะนงผณีตอบกลับดราม่าเรื่องชุดนอน ใส่สบายแต่โดนติงกลางโซเชียล ในยุคที่โซเชียลมีเดียกลายเป็นพื้นที่สำหรับแสดงความคิดเห็นอย่างเสรี ไม่ว่าคนดังหรือคนทั่วไปก็อาจกลายเป็นเป้าหมายของการวิจารณ์ได้ทุกเมื่อ เช่นเดียวกับกรณีของจ๊ะนงผณีมหาดไทยนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดัง ที่ล่าสุดตกเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ หลังจากคลิปของเธอที่แวะกินส้มตำร้านข้างทางถูกแชร์ออกไป จนเกิดกระแสวิจารณ์ในเรื่องการแต่งตัว ในคลิปดังกล่าว จ๊ะนงผณีปรากฏตัวในชุดนอนผ้าแพรสุดสบายสีสดใส ขณะกำลังนั่งทานส้มตำที่ร้านริมถนนในช่วงเวลาดึก ซึ่งเป็นร้านโปรดของเธอที่ต้องแวะทุกครั้งเมื่อมีโอกาสผ่านไปทางนั้น การกระทำของเธอสะท้อนถึงความเป็นกันเอง และไลฟ์สไตล์ติดดินที่แฟนคลับหลายคนชื่นชม อย่างไรก็ตาม คลิปนี้ไม่ได้มีแค่เสียงชื่นชม บางคอมเมนต์กลับวิพากษ์วิจารณ์ถึงการแต่งกายของเธอ โดยมีชาวเน็ตบางคนระบุว่า ชุดนอนควรใส่เฉพาะตอนอยู่บนที่นอน ความเห็นนี้กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างรวดเร็ว การแสดงความคิดเห็นในโซเชียลเป็นเรื่องธรรมดา แต่บางครั้งความเห็นที่ไม่ตรงใจเจ้าของเรื่องก็อาจสร้างประเด็นดราม่าขึ้นมาได้ และครั้งนี้จ๊ะนงผณีไม่ปล่อยให้เสียงวิจารณ์ผ่านไปเฉยๆ เธอตอบกลับคอมเมนต์ด้วยการอัดคลิปใหม่ที่แสดงถึงความเป็นตัวของตัวเอง ในคลิปนั้น จะได้พูดถึงประเด็นนี้ด้วยน้ำเสียงสนุกสนานและติดตลก โดยกล่าวว่า อ๋อชุดนอนต้องอยู่บนที่นอน ไม่เคยติดตามชีวิตกันเลย ไม่เคยอยู่เลยค่ะบนที่นอน ที่นอนคือตรงนี้ค่ะ พร้อมชี้ไปที่เบาะรถ พร้อมอธิบายว่าเธอกำลังเดินทางไปแสดงงานที่โคราช การใส่ชุดนอนเป็นเรื่องของความสะดวกสบาย เนื่องจากต้องนั่งรถเป็นเวลานาน เธอยังยกถ้วยลูกชิ้นชู พร้อมพูดติดตลกว่า วันนี้เลยซื้อขึ้นมากินบนดัก หาวิธีที่อยู่บนที่นอนให้ฟังหน่อย เก่งเกิน ขอบคุณที่สอนหนูค่ะ หลังคลิปตอบกลับถูกเผยแพร่ออกไป หลายคนต่างชื่นชมในวิธีการรับมือกับดราม่าของจ๊ะที่ไม่ใช้ถ้อยคำรุนแรง แต่เต็มไปด้วยอารมณ์ขันและความจริงใจ แฟนคลับหลายคนบอกว่านี่เป็นเหตุผลที่พวกเขาชื่นชมเธอ เพราะไม่ว่าเจอเรื่องหนักแค่ไหน จ๊ะก็สามารถพลิกสถานการณ์ด้วยวิธีการที่ชาญฉลาดและมีเอกลักษณ์ บางคอมเมนต์ยังสนับสนุนการใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายของจ๊ะ โดยบอกว่า การใส่ชุดนอนไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะทุกคนมีสิทธิ์ใส่สิ่งที่ตัวเองสบายใจ ขณะเดียวกันชาวเน็ตที่เคยวิจารณ์เธอก็ได้เข้ามาขอโทษ พร้อมบอกว่าเข้าใจแล้วว่าทำไมจ๊ะถึงเลือกใส่ชุดนั้น สิ่งที่ทำให้จ๊ะนงผณีเป็นที่รักของแฟนๆ นอกจากเสียงร้องอันทรงพลังและบุคลิกสดใสแล้ว ก็คือความเรียบง่ายและไม่ถือตัว และสไตล์กินง่ายอยู่ง่ายของเธอปรากฏชัดในหลายโอกาส ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวอาหารข้างทาง การนั่งรถโดยสารทั่วไป หรือการใช้ชีวิตประจำวันแบบไม่หวือหวา เรื่องราวนี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นธรรมชาติของเธอ แม้ว่าจะต้องเจอกับเสียงวิจารณ์ แต่จ๊ะก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ และเลือกที่จะใช้เหตุการณ์นี้สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ติดตาม การตอบกลับของจ๊ะที่ว่า ขอบคุณที่สอนหนูค่ะ กลายเป็นวลีเด็ดที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียล หลายคนมองว่าคำพูดนี้เป็นการประชดแบบสุภาพ ที่สามารถจบประเด็นดราม่าได้อย่างสวยงาม และยังสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมอีกด้วย กรณีของจ๊ะนงผณีแสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตในฐานะบุคคลสาธารณะ อาจต้องเผชิญกับการวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติ แต่การรับมือกับคำวิจารณ์อย่างชาญฉลาดและสร้างสรรค์ สามารถพลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นเรื่องที่สนุกและน่าจดจำได้ ไม่ว่าจะเป็นการใส่ชุดอะไร หรือการใช้ชีวิตแบบไหน สุดท้ายแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขและความสบายใจของตัวเราเอง เช่นเดียวกับจ๊ะที่เลือกจะไม่เปลี่ยนตัวตน เพียงเพราะเสียงวิจารณ์จากคนอื่น